ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว ฉันแค่เดินทางเข้าไป อำเภอเขมราฐ แค่แวะมาเฉยๆครับ แค่แวะมาเฉยๆครับ มันสวยจริงๆ ก็เลยอยากถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชม ดูครับผม หินมีแต่ทรงแปลกๆ แปลกมาก ดูครับ แปลกขนาดไหน มาดูครับ มันก็เป็นความมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างครับผม ว้าว อุบลเรามีที่เที่ยวเยอะนะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักแถวนี้ น้อยคนที่จะรู้จัก ขนาดผมยังเพิ่งรู้จักเลย <laughs> มารู้จักก็ตอนเป็นครีเอเตอร์นี่แหละครับ
แสงแดดร้อนแรงมันแทกเข้ามา หวนคืนบ้านนา ใจมันสุขใจ เงาจ้าวิ่งเล่น ทุ่งนาสีทอง เหนื่อยล้ามายืนแต่ใจยังแข็งแรง เฮาบอกเคยลืมที่นี้เฮารัก บ้านเฮาหัวใจ อยู่ที่นี้ตลอดกาลฟังเสียงขึ้นดัง หวานละมุนใจ ลมพัดผ่านมาชื่นใจทุกคราว มาลำทุ่งทุ่งนอง สะกดใจเฮา หน้าฝนกับลม เติมเต็มความฝัน แม่น้ำท่ามกลาง สะท้อนแสงจันทร์ คิดถึงบ้านเรา
มันเป็นอะไรที่
ใจมันอุ่นใจ
บอกไม่ถูก ถูกไหม บอกถูกไหม คนอุบลก็ยังไม่เคยมา ประมาณนี้ สุดยอด อุบลเรา ที่เที่ยวมีเยอะครับ จริงๆที่เที่ยวก็มีเยอะ ถ้าจะชอบเที่ยว ตรงนู้นก็จะเป็น ทุ่งนา ตรงนู้นก็เป็นอำเภอเขมราฐ ข้างล่างน่าจะเป็นป่าเห็ดป่าหน่อไม้ และก็ทุ่งนา สุดยอด
หวนคืนบ้านนา
สุดยอดจริงๆ มาเที่ยวนะครับผม
ใจมันสุขใจ เงาจ้าวิ่ง